ยค่ะ ค่ะ ผู้ที่เพิ่งเข้ามาชมไลฟ์สดถ่ายทอดสดใหม่นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจค่ะ ใครที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อ เช่น ปวดคอไหล่ ปวดเอว กระดูกสันหลังค่ะ หรือคนที่คุณรักประสบการอาการเหล่านี้นะคะ รีบซื้อและสัมผัสกับ Halyn Canxi ค่ะ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ซื้อนม Halyn Canxi นะคะ ในไลฟ์สดของลี่วันนี้ค่ะ มีโปรโมชั่นสุดพิเศษนั่นก็คือ เก้าสิบเก้า ออเดอร์หรือ เก้าสิบเก้า ท่านแรกเท่านั้นนะคะ วันนี้ค่ะกับโปรโมชั่นสุดแรงค่ะ นั่นก็คือซื้อ สาม แถม หนึ่ง ซื้อ สี่ แถม สอง และซื้อ ห้า แถม สาม เลยค่ะ และสำหรับผู้ที่ตั้งใจใช้เป็นประจำแล้วนะคะ แนะนำซื้อไปเลย สิบ กระป๋องนะคะ ประหยัดทันทีกว่า เจ็ดพัน บาทค่ะ เพียงฝากเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้ทางด้านล่างตรงนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้พนักงานของ Halyn Canxi จะโทรไปหาท่านนะคะ เราสามารถเสียเงินสำหรับอาหารเสื้อผ้าได้นะคะ แต่อย่าลืมค่ะที่จะเสียเงินเพื่อรักษาสุขภาพของเราให้ยาวนานนะคะ วันนี้สุขภาพของเราจำเป็นค่ะ ฉะนั้นวันนี้กดสั่ง Halyn Canxi ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูคอมเมนต์กันนะคะ นมนี้มาจากไหนได้ผลจริงหรือเปล่า เป็นโรคกระดูกพรุนมาเกิน ห้า ปี แล้วยังดื่มนมได้ใช่ไหม ถ้าปวดท้องดื่มได้ไหม ค่ะ หลายๆคนนะคะ แสดงความคิดเห็นว่านมนี้มาจากไหนนะคะ รี่ก็ต้องยืนยันอีกครั้งค่ะ ว่านมมีแหล่งกำเนิดชัดเจนนะคะ มีเอกสารที่ครบถ้วนนะคะ และ Halyn Canxi นะคะ ผลิตในประเทศไทยค่ะ โดยโรงงานที่มีเทคโนโลยี มีเครื่องจักรที่ทันสมัยนะคะ และล้ำสมัยค่ะ ส่วนวัตถุดิบของเราค่ะ ใช้คำว่าคุณภาพจริงๆนะคะทุกคน เหตุใดลี่จึงยืนยันและมั่นใจว่า Halyn Canxi มีคุณภาพดีนะคะ จากชื่อ Halyn Canxi ค่ะ ใครๆก็รู้ว่าส่วนผสมหลักของนมนั้นมาจากอะไรใช่ไหมคะ มาวิเคราะห์กันค่ะ อันดับแรกคือคอเลสตรัมค่ะ เฉพาะสำหรับผู้ที่มีกระดูกและข้อนะคะ หมายถึงทุกคนค่ะ ทุกส่วนผสมใน Halyn Canxi ค่ะ เน้นไปในการส่งเสริมการเสริมสร้างปรับปรุงสุขภาพกระดูกและข้อในส่วนผสมหลักค่ะ ถัดมาคือแคลเซียมค่ะ ไม่ใช่แคลเซียมเพียงชนิดเดียวนะคะ แต่ผลิตภัณฑ์มีแคลเซียมถึง สาม ชนิดด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแคลเซียมออร์แกนิกจากสาหร่ายทะเลสีแดงอะความิน เอฟ แคลเซียมซิเลตและแคลเซียมฟอสเฟตค่ะ ซึ่งเป็นส่วนช่วยให้ร่างกายค่ะ ฟื้นฟูกระดูกและข้อได้อย่างรวดเร็วค่ะ และรับประกันได้เลยว่าจะไม่ทำให้อาการปวดท้องท้องผูกหรือ